นี่มันกิจกรรมเหี้ยอะไรเนี่ย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบเจอผมในเกม Free Fire เช่นเดิมเลยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมแปลกๆใหม่เข้ามานะ เป็นกิจกรรมตลาดนัดของ Free Fire นะไอ้เหี้ยตอนแรก ผมนึกว่ากิจกรรมตลาดเองความมืดนะสุดท้ายตลาดนัด Free Fire นั่นเองซึ่งเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากเลยนะ วิธีการเล่นคือให้ เราเนี่ยเลือกของหนึ่งอย่างนะนี่เหมือนสมมุติผมเลือกของชุดนี้ เนี่ยได้ไง มันจะลดราคาให้ 60% แต่ถ้าเราเลือกอีกชุดหนึ่ง มันก็จะลดให้ เดี๋ยว ลดให้ นิดหนึ่ง แล้ว ถ้าเราเลือกอย่างสุดท้ายมันก็จะลดให้ถึง 80% เนี่ย สังเกตได้ตรงเนี้ย แม่งไม่ต้องเสีย 2,000 กว่าเพชรเนี่ยก็ ดี แต่ถามว่าผมจะเอาอะไรเนาะแน่นอน ชุดผู้หญิงชุดนี้อะไรเลยส่วนไอ้ชุดผู้หญิงชุดเนี้ยผมไม่เอาแน่นอน เพราะว่า เอาไปกูก็ไม่ได้ใส่หรอก <laughs> เพราะว่าที่แท้มึงมันโสกัง แล้วนี่อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนผนึกกองกูก็ไม่เอาอยู่ดีเนี่ย ตัววงแหวน ไม่เอา เลือกไอ้คุ้มดิวะ เดี๋ยว สาม โอ้ย เดี๋ยวนี่กางเกงอะไรวะ เดี๋ยว209กางเกงของผู้ชายไหมวะนี่ โอ้ยถูกเว้ยซื้อไปเลย ซื้อ ทำการซื้อเสร็จสิ้น แล้ว refresh เลยคืออะไรวะ อะ อะไรวะเนี่ย กองเฮียอะไรวะกองโอ้ย อะไรวะ โอ้โห โอ้โห ชุด มันชุดพอได้อยู่ ชุดดีไหมนะไปแล้วกันคุ้มดี คุ้ม refresh สุดท้าย เฮ้ย หัว นี่มันหัวอะไรเนี่ยซื้อดีมา179เพชรแล้วก็ชุดผู้ชายเฮียอะไรวะ นะขอให้คุ้มดิ แน่นอนชุดผู้หญิงกูไม่เอา ขออะไรที่มัน โอ้โห อย่าหมดตัวแน่นอน สาม อะไร ตัว โอเค ซื้อไปเลย <laughs> ได้ของหลายอย่างซื้อไป โอเค น่าจะหมดแค่นี้เพราะว่าไอ้เพชรที่เหลือเนี่ย กูจะบอกอะไรให้นะ กิจกรรมสงกรานต์เนี่ยพวกมึงเตรียมตัวให้ดีนะ เพราะว่ากูเอาแน่นอน <laughs> แค่นี้บายไว้ เราได้หัว เหี้ยอะไรวะ หัวค้างคาวอะนะ มาดูเหมือนค้างคาวนั่นแหละ ส่งผมมาหลังจากนั้นเราได้กางเกงเหี้ยอะไรมาวะ โอ้โห ใส่แล้วเข้ากันเดี๋ยวเราใส่ดิเดี๋ยว หาอะไร อะไรเข้ากันดีวะ อะไรที่มันเข้าเข้ากันเลยนี่ แล้วก็ นี่เลย ชุด โอ้โหเราได้มาตั้ง3ชุดไอ ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะ ชุดก็รอยยืดนะตอนนั้นลืมรีวิวให้ดูนะก็ขออภัยด้วยนะตอนนั้นลืมรีวิวให้ดูต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> ได้มา3ชุดนะชุดแรก แพ็คระวังแตกไปเดี๋ยวทำไมชื่อมันแปลกๆจังวะ แล้วแพ็คระวังนั้นอาจจะได้แต่แตกเนี่ยมันคืออะไรวะระวังอะไรแตกวะ อ๋อ น่าจะเป็นระวังนั่นแต่ เนี่ยก็มีสีชุดส่วนด้วยกันนะก็มีเสื้อ กางเกง รองเท้าแล้วก็ทรงผม ก็มีอยู่4ชิ้นส่วนนะครับ เป็นชุดที่แบบว่า ใน TikTok นะมันเป็นแบบว่า เขาจะเรียกอะไรเดี๋ยวเป็นชุดที่สาวก็ เอาเทปมามันก็เหมือนแบบเนี้ยเอาเทปมาแบบว่าแปะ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 นะ กูก็ไม่รู้อธิบายยังไงแล้วก็เต้นให้ดูนะเนี่ย พันนี้เลยนะเนี่ยพันนี้เลย ต่อไปก็เป็นชุด อะไรวะแพ็ค purple สีชมพู purple wire คือแพ็คเคียอะไรไปรู้อะแต่สำหรับกู ทรงผมนี่มันโดนใจโดนตาชีพหาย ต่อไปก็เป็น รองเท้าก็เก่า กางเกงก็พอได้ แต่เสื้อนี่แม่งโคตรเจ็บปวดเลย ก็อีกชุดหนึ่ง แพ็คเด็กอนุบาลแรคคูนนะ ก็มีเสื้อ กางเกง รองเท้า ผ้าปิดปาก แล้วก็ทรงผม เออ เท่ดีนะทรงผม แล้วก็ไอ้นี่ชุดสายฟรีนะ ก็มีให้รีวิวตั้งสี่ชุดนะ แล้วแต่รีวิวเลย แล้วก็ไอ้อื่น นี่บัตรอะไรวะ โอ้ย ลองสุ่มไปดีกว่า เออ ไม่สุ่มดีกว่า เปิดไป ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ส่วนไอ้ชุดสามชุดนี้ไว้จะมารีวิวให้คราวหน้านะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ มาของผมนะครับ เป็นคลิปสั้นนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาลุ้นว่าผมจะทำชุดอะไรก่อนนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย